เงินพอเก็บได้สักนิดก็มีเหตุต้องจ่ายค่ะไม่รู้ทำไม นะฮะ แต่ ก็ดีนะครับตรงที่เราไม่ต้องยืมใครค่ะอยากเก็บเงินอยู่ค่ะทำไงได้บ้าง ผมแนะนำอย่างนี้นะฮะให้เราลองวางแผนการเงินดูครับ วางแผนการเงินแปลว่ามองไปข้างหน้าครับว่าเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินกับเรื่องอะไรบ้าง อาจจะเป็นเรื่องที่เราเห็นอยู่แล้ว และอาจจะเป็นเรื่องที่เราคาดว่าอาจจะเกิดขึ้นได้เช่นการเจ็บป่วยของบุคคลในบ้าน เพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บเงินนะหรือออมเงินเนี่ยถ้าเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีจ่ายตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นถูกไหมฮะเราจะอาจจะได้ลดสัดส่วนการออมลงมานิดนึง ใช่ไหมฮะแล้วก็เตรียมการไว้เพื่อจ่ายสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นมันจะไม่ได้มาต้องกระทบเงินออมแล้วทำให้เราเสียกำลังใจอ่ะ ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นลองทำวิธีนี้ดูนะฮะ วางแผนหน่อยนะครับนะอย่างตอนนี้เดือนกรกฎาคมลองทำดูที่สิงหาเนี่ย เราจะได้รายได้มาเท่าไหร่มีรายจ่ายประมาณเท่าไหร่ เหลือเก็บออมประมาณเท่าไหร่เอ๊ะ ในเดือนกันยาเดือนตุลาเรามีแผนต้องใช้เงินอะไรหรือเปล่า โอเคไหมฮะอ่านอกจากนี้นะครับเราอาจจะต้องเตรียมเงินไว้กับเรื่องของการเจ็บป่วยการเกิดอุบัติเหตุของคนในครอบครัวด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีกำลังก็อาจจะทำประกันเพราะพวกนี้มันก็เป็นการป้องกันนะไม่ทำให้เงินออมของเราเนี่ยถูกโจมตีด้วย มีใครเจ็บป่วยเราเจ็บป่วยถูกไหมอ่ะประกันดูแลเราก็ไม่ต้องจ่ายเงินของเรา มันก็จะช่วยได้นะฮะเพราะฉะนั้น ถ้ามันมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นบ่อยๆเก็บเงินได้เมื่อไหร่แล้วมันมีเรื่องให้ต้องจ่ายเงินบ่อยๆเฮ้ยเราต้องวางแผนจริงจังแล้วไม่งั้นเราจะไม่ได้ออมสักทีแล้วไอ้คนที่ตั้งใจว่าจะออมกันอุตส่าห์กันเงินไว้ต้องออมกันเงินไว้ว่าจะออมแล้วเนี่ย บ้าวันดีคืนดีเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมามันเสียกำลังใจไงโอ้ยต้องแคะกระปุกอีกแล้วถูกไหมมันท้อเพราะฉะนั้นวางแผนให้เห็นก่อนเลยเอาให้มันชัดๆก่อนเลยนะครับเราจะได้เก็บเงินได้มากขึ้นนะฮะเออ